โอ๊ย อี พี นี้คือตอนแรกคิดว่ามันจะแบบ
เศร้าหนักหนา
มีเรื่องมากกว่านี้แต่สำหรับนี่ถือว่าแบบขอบคุณมาก
น้อยมาก
มันเบากว่าที่คิดมากๆ คือมันมีปมที่เราอยากให้มันคลี่คลายแล้วมันก็ได้คลี่คลายไปดีใจกับเขาทั้งสองคนมาก ดีใจที่ครอบครัวกลายมาเป็นครอบครัวมากเลยเนาะ มันเป็นสิ่งที่แบบ
มันควรจะเป็น
รู้สึก เออ รู้สึกอยู่ในใจมาตลอดเลยว่าแบบ คือมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครผิด คือพอเรื่องมันเฉลยออกมาแล้วอะ
อืม ทุกอย่างไม่มีใครผิด
เออมันไม่มีใครผิด มันเป็นอุบัติเหตุอะทุกคน แล้วก็ทั้งสองคนมันรักกัน แค่มันมี timing ของการที่ต้องใช้เวลา
คือทั้งครอบครัวแหละ
ซึ่งเอาจริงๆก็คือ เจ้านายเองอะมันก็รู้สึกผิดของมันมาตลอดใช่ปะ
อืม
ส่วนเดย์เองอะเราว่าก่อนหน้านี้ที่น้องให้อภัยไม่ให้ยังให้อภัยไม่ได้ เพราะว่าตัวน้องเองก็ยังไม่ได้รับความรักขนาดนั้นนะ
ไม่รู้
คือเหมือนเขาก็ขาดอยู่ แล้วเขาจะไปแบบมองโลกในแง่ดีให้อภัยทุกคนอะไรได้ขนาดนั้น แต่พอในตอนนี้ที่เขาได้รับความรักจากหลายๆด้านแล้วอะ เออ จากทั้งหมอกเองที่มันมาเติมเต็มอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาเออให้เขารู้สึกว่า
แล้วก็เราได้ยิน
อดีตมันผ่านไปแล้วเธอ
มันแก้ไขอะไรไม่ได้
มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเว้ย เราไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว ตอนนี้คือสิ่งที่
อืม ต้อง move on และเดินหน้า
เดย์เข้าใจแล้วว่าตอนเนี้ยเขาโอเคแล้วกับสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ เพราะว่าต่อให้เขาจะเป็นแบบนี้ เขาก็ยังมีความรักที่ดีได้
อืม
เขาถึงพร้อมที่จะให้อภัยในเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้
อืม
ซึ่งนี้ต้องยกความดีความชอบให้พี่หมอกด้วย
อืม
ถ้าให้เดย์ตอนที่ยังไม่มีพี่หมอก นายไม่มีทางได้รับการให้อภัยอยู่แล้ว
ก็ไม่มีทาง
ซึ่งแบบเราชอบ story ตรงนี้มากๆ เพราะว่าตัวไนท์เองก็สมควรได้รับการให้อภัย
อืม
เพราะตัวเองก็คือรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต
รู้สึกผิดจริง
เอาจริงๆตอนเนี้ยคือเดย์ให้อภัยไนท์แล้ว ไนท์เองยังไม่รู้ให้อภัยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่า มันคงยากสำหรับเขา แต่มันคือจะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ เออ มันจะดีขึ้นแน่ๆเธอ เพราะในวันที่เขาเหมือนได้น้องคนเดิมกลับมาได้
ๆอืม
ได้สิ่งที่เขารักและห่วงแหนตรงนั้น พื้นที่ตรงนั้นกลับมา ครอบครัวกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่มัน
โอเค
ปกติมากกว่า อืม เพราะแบบไนท์เองในตอนที่ ในตอนที่ทำให้เดย์เป็นแบบนั้น ก็คงโดนแม่กดดันในหลายๆทาง
อืม
ความคาดหวังทั้งหมดมันก็คงไปอยู่ที่เขาเลยแหละ แล้วก็ตัวความรักต่างๆที่เขาควรได้อะ มันก็คง lost ไปเยอะเออ
หายไป
มันคงหายไปมากๆ เขาแม่คงไม่ได้มีเวลาไปโฟกัสเขาอีกต่อไปเลยเพราะว่าต้องมาโฟกัสกับน้อง
ใช่ โฟกัสที่เดย์
อืม ตัวเขาเลยรู้สึกว่าเขาแปลกแยกกับครอบครัว
จริง
แล้วเขาก็เหมือนทำให้แก้วตาดวงใจของบ้านเกิดอุบัติเหตุอะ
มันหาย มันแย่ไปทุกคือทุกอย่าง
คิดออกว่าเออเขาก็โทษตัวเองมาตลอดว่าเขาไม่ใช่คนของที่นี่แหละอืม
จริง ทุกอย่างมันคือ คือใน การที่เราดูเนี่ยเราเรามองเห็นแหละว่าอีครอบครัวเนี้ยมันรักกันแหละทุกคนรักกันทั้งทั้งสามคนเลยเขารักกันแล้วเขาเป็นครอบครัวสุขสันต์มาตั้งแต่แรกอะแต่แค่มันแค่เกิดอุบัติเหตุ
อืม
โดยคนคนหนึ่งก็จะรู้สึกผิดไปอย่างที่พี่อ้อมบอกแหละคือแบบไม่ว่าจะทำไงอีฉากที่จะเดินออกจากโต๊ะอาหารอะนี่นี่นี่รู้สึกแบบ
อืม
เข้าใจไหนมากเออเข้าใจไหนมากเลยนะมันมันมันคงรู้สึกแบบ
ดวงจิตนะ ไม่ใช่ที่ของกู
มันเออมันไม่ใช่ที่ของกูแหละมันมันอยากให้เขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกเห็นเขาสองคนมีความสุขเราก็ไม่ไม่อยากอยู่ตรงเนี้ยแต่ทั้งทางที่แบบ
อืม
ตัวแม่เขาก็คงไม่ได้คิดอะไรหรอกทุกคนเพราะอย่างที่พี่อ้อมบอกแหละแม่ก็คงต้อง เปลี่ยนจากการโฟกัสไหนโฟกัสทั้งสองคนไปโฟกัสคนเดียวเพราะคนหนึ่งมัน
อืม
มีที่มันควรที่จะไปโฟกัสมากกว่าเพราะน้องประสบอุบัติเหตุแล้วน้องต้องการกำลังใจอย่างมากมายแล้วแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยพอมีเวลาทีก็คือต้องให้ไปทางเจ้าเดย์ฝ่ายเดียวแล้วนายก็คงแบบไม่ได้รับความสนใจไปมากกว่านั้นนะทุกคน
อืม อืม
เลยเข้าใจนายทุกอย่างเลยแล้วก็ชอบมากซีนที่พี่น้องคุยกันเหมือนกันแค่เดย์บอกว่าให้อภัยให้อภัยแล้วทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยนี่เห็นนายแล้วนี่รู้สึกแบบโอ๊ยโล่ง
ร้องไห้ได้เลยอืม
โล่งอกแทนมันอะรู้สึกว่ามันเป็นพี่ชายที่แสนดีมาตลอดเราพูดตั้งแต่
อืม
อี พี แรกๆแล้วว่าไนท์มันมันดูยังไงก็ไม่ใช่พี่ชายที่แบบอยากจะทำร้ายน้องอะอยากจะแย่งทรัพย์สมบัติน้องอะมันดูมันไม่ใช่อะทุกคน
อืม อืม
เราเลยรู้สึกว่ามันต้องมี story อะไรบางอย่างที่ ที่มันให้มันเป็นอย่างเงี้ยแต่พอได้มาเฉลยแล้วเห็นมันเห็นมันว่ามันได้น้องชายคนนั้นมันกลับมาแล้วอะเราเลยรู้สึกดีใจกับมันนะว่า ทุกอย่างมันโอเคราบรื่นเห็นมันยิ้มได้เราก็แบบภูมิใจไปกับไอ้พี่ชายคนนี้เหมือนกันนะทุกคน
เนาะ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้แหละก็ทำให้เขาได้ไปเผื่อแผ่ความรักไปจนถึงพอใจได้
จริงโอ้โห
งั้นเขาไม่สามารถที่จะไปโฟกัสในสิ่งสิ่งนั้นได้หรอกถ้าสถาบันครอบครัวตัวเองยังยังรักษามันไม่ได้
ยังไม่ดี
คือตัวนายเองมันกดตัวเองมาโดยตลอดทุกคนมัน
อืม
มันให้อภัยตัวเองไม่ได้เลยอะ
จริง
เออซึ่งพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็ lost จากการไปโฟกัสเรื่องอื่นๆในชีวิตเลยเห็นปะเพราะว่า priority ก็กลายมาเป็นเรื่อง
จริง งานไม่ทำ ครอบครัวเป็นหลัก
เรื่องครอบครัวเรื่องน้องแหละเพราะว่าแม่ก็จี้ตลอดว่าแบบมันเป็นอย่างนี้พอ
เพราะมือ
พอแกดูแลน้องไม่ได้ไงบาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นภาวะของคนเป็นพี่แหละที่แบบ
กดดันมาก
เออไอ้เหี้ยชีวิตอะยังไงนะอะไรเงี้ยแต่ในวันหนึ่งที่เขาได้รับการให้อภัยรักตัวเขาเองก็อยากจะส่งต่อความรักดีๆไปให้กับคนอื่น
ให้กับคนอื่น
ที่แบบเขาก็เห็นอยู่ว่าน้องกำลังมีปัญหาคือพอใจมันเป็น
อืม เลี้ยงเดี่ยว
character ที่เรารู้สึกว่าน้องมันเข้มแข็งมากนะมันไม่มีสักแวะสักวินาทีที่จะไปแบบ
ใช่
ขอความช่วยเหลือหรือทำตัวน่าสงสารหรืออะไรเลยคือเป็นคนแข็งแกร่ง
ยังไง จริง มาก
มากแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าพอใจเป็นเพื่อนที่ดี
อืม
มากๆเป็นสายซับเป็นแฟนเก่าในอุดมคติสุดๆเป็นคนที่เป็น supporter
เป็น
เอออยากให้เขาได้รับสิ่งดีๆ
มิตรที่ดีจริงๆอ่ะ
มากๆแล้วตอนเนี้ยคือ เซอร์ไพรส์มากกับซีนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าแบบแม่ง
ใช่ คือ เป็นผู้ชาย ที่กล้ามากๆเลยทุกคนคือแบบ
Green flag green flag มาก
ไปบอกกับเพื่อนตัวเองว่าลูกของกูทั้งทั้งที่แบบเรายังไม่ได้รู้จักผู้หญิงคนคนนั้นมากขนาดนั้นนะแค่เคยคุยกันไม่ไม่กี่ครั้งอะแต่เรารู้สึกว่า
อืม
ไนท์มันก็คงรักรักของมันหมายถึงว่าเหมือนแบบก็คงตกหลุมรักอะไรสักอย่างในตัวพอใจเห็นอะไรสักอย่างแหละทุกคนเพราะซีนที่เห็นต่างๆอ่ะเหมือนพอใจก็ไป
อืม
support หมอกแบบ support จริงๆแบบเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆแล้วณตอนนั้นอะไนท์มันก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างของตัวพอใจอ่ะ
เราว่าซีรีส์ไม่เล่าแต่ให้เราเดาเองว่าเขามีความสัมพันธ์ที่คืบหน้ากันมาตั้งแต่ซีนวิ่งทุกคน
อืม ใช่ ใช
เพ่ราะว่าซีนเนี้ยมาเฉลยแล้วว่าเขาคุยกัน เขาคุยกันมาตลอดนั่นแหละ แค่มันไม่ได้มี timing ของการไปเล่า
ซีเออให้ให้เล่า
มันไม่ได้หมายความว่าเขาคุยกันแค่วันนั้น แล้วก็กระโดดมาวันนี้ทุกค่น
ใช
มันมี timing ตรงนี้อยู่ที่ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนั้นเขาเกิดขึ้นแค่มันไม่ได้ถูกเล่าทุกคน
คืบหน้า ใช่ไม่ได้ออกมาในตัว
เออมันเอามาเฉลยในซีนนี้กับการที่แบบเราก็คุยกันเมื่อวานไม่ใช่หรอ
อืม
อันนี้ก็เคลียร์มากๆแล้วเธอ
อืม
แล้วก็ประโยคที่เขา say yes เป็นเพราะนั่นคือการเคลียร์มากๆว่าความสัมพันธ์มันเดินเว้ย แค่เราไม่ได้รู้เฉยๆ
อืม
นั่นแหละเรารู้สึกว่าน่ารัก น่ารักเลย คือเป็นคู่เสริมอะใช้คำนี้ละกัน เป็น เป็นคู่แบบที่ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าแบบมาทำให้เรื่องมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
อืม
มาทำให้เรารู้สึกว่าทุกตัวละครมัน
มัน สำคัญ
มันสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี
แล้วก็
ทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดี
อืม
ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเขาแบบสมควรถูกรักอะเข้าใจปะ
อืม
ทุกคนสามารถผิดพลาดได้ในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่
อืม
อย่างหมอเคยติดคุกพอใจก็ต้องพลาดท้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ท้อง
หรืออะไรก็ตามแต่ นายก็เคยทำผิดกับน้องนี่ก็แบบผิดนู่นนี่ทุกคนคือเคยมีความผิดหมด
ผิดพลาดอืม
แต่สุดท้ายแล้วทุกคนสามารถผิดพลาดได้ แล้วทุกคนก็สามารถให้อภัยตัวเองได้
อืม
แล้วก็กลับมาโฟกัส แล้วก็ให้ความรักกับทุกคนต่อไปได้ทุกคน เพราะว่าพื้นฐานทุกคนเป็นคนดี ทุกคนไม่ได้แบบเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะเออ
เลวร้ายเลย
เพราะฉะนั้นคือทุกคนสมควรที่จะมีความรักที่ด
ที่ดี
ี
มากๆรวมถึงตัวแม่ด้วยในมุมของแม่ก็คือ
อืม ใช่ทุกคนเลย
เป็นแม่ที่รักลูกแหละทุกคนเป็นแม่ที่รักลูกแหละแต่แค่เรามันไม่ได้เล่าอะไรเออมันโกรธมัน
มันโกรธอยู่ ในสถานการณ์นั้น คือ
มันมองหลายมุมอะ
นี่ว่าคนเป็นแม่คือเขาเป็นห่วง
ห่วงมาก
พอเขาเป็นห่วงมากและอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
ใช่คือเขาต้องโปรเทคลูกก่อน
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าณตอนที่เราเห็นว่าทุกอย่างโอเคเนี่ย แม่ไม่ได้เห็น
แม่ไม่ได้เห็นใช่
แม่ก็จินตนาการมาต่างๆนานาลูกไม่กลับบ้านเกิดอะไรขึ้นกับลูกเราไหม
ว่าบ้านไปไหนใช่เป็นห่วงแหละทุกคน
ลูกที่ตามนัดจะกลับวันนี้เกิดอะไรขึ้น
อืม
กลับมาอ้าวนายมึงไม่ได้ไปกับน้องแล้วมึงปล่อยน้องไปแล้วคนนั้นไว้ใจได้หรือเปล่า
เออ ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องเราบ้าง ไปไกลขนาดนั้นจะทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วว่ามันคือความห่วงแก
อืม อืม ห่วงมากๆไม่แปลก
ซึ่งเราว่าแบบ ความน่ารักของแม่คือมันแม่ก็ fair game
อืม
ในการที่ แล้วว่าลึกๆแม่รู้
ใช่รู้แหละ
เออเราว่าลึกๆแม่รู้แค่แค่แม่ยังไม่ได้พูดกับลูกตรงๆว่าโอเคไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่ซีนที่น่ารักคือซีนที่บอกว่าแบบ
อืม
แม่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักของลูกหรือการที่ลูกชอบผู้ชายนะ
อืม ไม่ ใช่แต่ใครจะเอาเลี้ยงดู
พอแม่มองออก แม่มองออกว่า ว่าเราลูกเรามีรสนิยมทางเพศแบบนี้ซึ่งนี่คือความที่แบบบทเก๋มากแล้วก็ฉลาดมากคือแบบเราว่านี่สองพันยี่สิบห้าแหละซึ่งซีรีส์เรื่องนี้
อ่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เลิศ อืม คือ จริง
สองพันยี่สิบสามก็ถือว่าใหม่มากๆคือถือว่าเป็นแบบ
มันยี่สิบสี่ คือ เลิศ
ถูกมุมมองด้านเรื่องเพศมันควร
ใช่ก็เลยแบบ
ลื่นไหลไปไกลมากแล้วเธออืม
ข้ามไปเรื่องเป็นการดูแลก็ก็ถูกของแม่ถ้า
อืม ถูก
ก็ที่แม่บอกเดย์ก็คือถูกนะว่า
อืม
เดย์จะให้แม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้ได้ไงในเมื่อผู้ชายคนนี้เอาเงินเดือนที่แม่ให้เขามาเลี้ยงดูเดย์
อืมอืม
มันก็ถูกของแม่ถ้าวันไหนวันหนึ่งแม่ไม่ได้ให้เงินเดือนเขาละ
ถูก
เขาจะเอาเงินไหนมาเลี้ยงดูเดย์ก็เข้าใจในมุมหมอกเลยเข้าใจไงหมอกเลยไปหางาน่ทำเห็นไหม
ใช หมอไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแม่เลย
จริง ไม่ได้โกรธมันมันแค่
ถือว่าเป็น fair game อ่ะ
ใช่ทุกคนไปเกยหมดหมอกก็คือแค่โอเคยอมรับทุกอย่างแล้วก็ออกไปหางานทำเพื่อให้พิสูจน์ให้แม่เห็นว่าถ้าไม่มีเงินเดือนของแม่เขาก็ยังมีเงินที่จะมาเลี้ยงดูเดย์แล้วก็พาเดย์ไปมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
เออ ใช่ อืม ถูก พอเขาคือจะมาเป็นลูกเขยไงมันเข้าใจปะเขาไม่ได้จะแบบมาเป็นผู้ดูแลตลอดชีวิตไง
จริง จริง
พอความสัมพันธ์มันคืบหน้าแล้ว หมอกเลยไม่ได้ เสียใจกับ
ขนาดนั้น
เอออันนี้แล้วก็ชอบซีนที่เขาไปห้ามน้องว่าไม่ต้องไปพูดหรอกคือ
เออ
พี่ยอมรับผลการกระทำของตัวเอง
ใช่
คิดออกปะ
คือ
ถ้าตอนนี้แบบจะโกรธเกลียดแม่ไม่เป็นไรแล้วพี่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเองด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
รู้ตั้งแต่แหละ ดีขึ้นเป็นการพิสูจน์ตัวเอง
ใช่เราว่าแบบหมอกมันเป็นคนที่ตั้งใจรักแหละตั้งแต่ต้นอืม
ใช่คือพยายามทุกอย่างพยายามให้ท
เขามั้องสถานการณ์ออกว่าว่าคนเป็นแม่ต้องการอะไรและเป็นห่วงอะไร
งครอบครัวเห็น อืม จริงคือเห็น
เพราะว่าทุกคนอยู่ในพื้นฐานที่รักเดย์
จริง
เออมันเป็นความรักที่หวังดีต่อกันนะทุกคนมันก็เป็นห่วงเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ทุกคน
เจ้าหมอกน่ารักมากกับการที่พยายามที่จะแบบเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเธอเพราะว่าเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเพื่อเธอไง
ดีขึ้นให้ จริง
อืมมันก็เลยน่ารักมากทุกคนเอาเป็นว่า อี พี เนี้ย ครบรสมากสำหรับเราเรารู้สึกว่ามีจุดให้เราแบบร้องไห้มีจุดให้เราแบบหวานมากแล้วก็มีจุดให้เราเซอร์ไพรส์แบบ
ดีมากดีมาก
เยอะมากเราว่าเป็นตอนสิบที่ครบรส
อืม
แล้วรู้สึกว่าแบบเฮียแบบรักษามาตรฐานขนาดนี้ได้ยังไงกับอีกสองตอนที่เหลือ
เก่งมาก
นี่เป็นตอนที่ท้ายมากๆแล้วทุกคนส่วนเรื่องของการเปลี่ยนตานี่ก็คือเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ลุ้นมากคือเดาได้อยู่แล้วว่าจะต้องมีซีนของการเปลี่ยนตาแหละแต่ว่าแบบยังนั่งคิดอยู่ว่ามันอาจจะไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นแล้วอีกเหลืออีกสองตอนมันจะยังไงนะมันจะเหลืออะไรให้เล่าอีกเพราะตอนนี้ปมสำหรับเราก็
อืม ขี้คลายหมดแล้วเคลียร์แล้ว
ค่อนข้างคลี่คลายหมดแล้วปะ
อาจจะเป็นการดำเนินความสัมพันธ์ของตัวเดย์กับหมอกแหละว่าจะไปในทิศทางไหนต่อ
อืม อืม
แบบถ้าสมมุตินะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าสมมติเปลี่ยนมาแล้วจะเป็นยังไงต่อจะ
อืม
ก็เหลือเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยแหละหมอกอะต้องพิสูจน์ให้แม่เห็น
ใช่อาจจะต้องมี
ว่า
timing ของการที่เขาต้องห่างกันไปสักระยะหนึ่ง
อืมเพื่อเป็นการพิสูจน์อะไรสักอย่างแต่ก็
ใช่ แล้วถ้าสมมติว่าน้องเดย์กลับมามองเห็นแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีพี่เลี้ยงแหละ
ใช่มันก็เป็นเป็นการแบบช่วยเหลือตัวเองหรืออะไร
เออ อืม ก็ต้องห่างกันไปสักพักหนึ่งในการไปทำชีวิตให้ดี
ที่ อืม ดีขึ้นทั้งคู่แหละไม่ว่า
นะแต่ขออวยพรมากคือนี่ว่าซีนแบบ
ขอให้ราบรื่น
ซีนที่เขามองเห็นหน้ากันครั้งแรกมันจะเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเขากำลังเขากำลังตกหลุมรักกันโดยที่
ใช่ ไม่เคย
โดยที่น้องเดย์ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยอะ
อืม
เลือนลางแบบสุดๆทุกคน อันเนี้ยเราว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ
เซอร์ไพรส์มากๆดีมาก
โคตรดีมากๆกับการที่แบบเขาได้เห็นคนที่เขารัก
อยาก
มากๆคนหนึ่งเนาะอืม
อยากให้เห็นแบบอยากให้แต่ก็คงยากอยากให้หมอกเป็นคนแรกอยากให้เดย์เห็นหมอกเป็นคนแรกเพราะเข้าใจแต่มันก็คงยากมากๆเพราะณจุดๆนั้นอาจจะเป็นแม่กับพี่ไหนที่ยืนอยู่ข้างๆเดย์
อืมเข้าใจ แต่จะเป็นไปได้
อืมก็
ก็อยู่ในเฟรมเดียวกันได้อืม
ใช่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แค่อยาก
ซีนเปิดตานี่คือคิดภาพเฉลยออกแล้ว
อืมฟิลฟริล
<laughs> ว่าจะต้องทำแบบภาพแบบ
อ่าเบอร์เบอ่ร์
ค อยๆชัด เบอร์เบอร์ค่อยเปิดเปิดตามาค่อยๆชัด feel like อเลนแบบว่าเบอร์เบอร์แล้วก็แบบ
อืม แต่ก็เชื่อเชื่อว่าตัวพี่ออฟแล้วก็ทีมเบื้องหลังก็คงไม่ได้แบบง่ายๆขนาดนั้นหรอกหมายถึงว่าอาจจะมีนู่นนี่นั่นมาเพื่อแบบ
อะไรเงี้ย อู้ แหวนร่วง
พิสูจน์อะไรต่างๆแล้วก็ทำให้แบบทุกคนเซอร์ไพรส์ได้เพราะทุกๆ อี พี พี่ออฟก็ทำเซอร์ไพรส์ให้เราตลอด
สามารถรักษากราฟขึ้นไปได้จนสุด
ใช่แล้วก็เรื่องดราม่านี่พี่ออฟก็ไม่ทิ้งเลยแบบอย่างน้อยต้องหยอดมาให้สัก
จริง
part หนึ่งก็แบบ
อืม
ก็อย่างว่าแหละเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเราเข้าใจทุกฝ่ายหมดอะแล้วเราก็แบบ
นี่เป็นพวกแบบ
sensitive เรื่องครอบครัวเข้าใจ
อิน นี่เป็นพวกอินครอบครัวมากแก แบบ
นี่กับครอบครัวไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้ากับพี่น้องอ่ะนี่นี่ว่านี่รู้สึกนี่ไปง่ายนี่
อิน อื
<laughs> นี่มีความสัมพันธ์กับน้องที่ดีมากเหมือนกันก็แบบถึงแบบอายุอายุห่างกันมากนะน้องตอนนี้เพิ่งจบป
ม อืม
หก วันนี้ประชิมไปละเพิ่งจบใช่เพิ่งจบป
เอ็นดู
หก แต่เรารู้สึกว่าเรารักน้องมากๆอ่ะเลยแบบความสัมพันธ์กับน้องอ่ะเลยแบบนิดหนึ่งเข้าใจทุกอย่างเหมือนเป็นพี่ที่สละเพื่อน้องอะไรบางเรื่องอะไรเงี้ยจริงสนุกมากดีมาก
อืม น่ารักเนาะสนุกมาก ยังรักษามาตรฐานได้เป็นอย่างดีมากค่ะ
โอ้
เก่งมากพี่ออฟ ก็เป็นกำลังใจให้จนจบฝากพวกเราด้วยนะคะ
เก่งมากจริง
เหลืออีกแค่
ใช่ สอง อีพีเท่านั้นทุกคน
สองตอน สองตอนเท่านั้น
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมซีรีส์เรื่องนี้ได้รับรางวัลมาก
พูดอีกแล้ว
เออพูดเถอะจะมาพูดถึงไอ้นี่ด้วยมาร์คน้ำตาลคือทั้งสองคนได้รับไอ้นี่
ว้า ได้รับอะไรสมทบหรอ
ละใช่สมทบชายและหญิงยอดเยี่ยม
สมควรมา
ทั้งสองเลยเหมือนเขาบัฟกันอยู่ว่าปีนี้มาร์คได้รับนะแต่น้ำตาลบอกฉันก็ได้รับด้วยเพราะเหมือนเล่นเรื่องเดียวกันไงเป็นสมทบชายและสมทบหญิง
ก เอ อ สมควรมากแกฉันจะบอกว่า
จริง
ฉันเก็บแหวนอยู่ แต่คือชอบทั้งสองคนอย่างที่บอกว่าเป็นคู่เสริมที่เราแบบ
ชอบมาก
เราเซอร์ไพรส์ที่มันไม่ได้เยอะอะไร
ไม่ได้เยอะมากมายแต่รู้สึกว่าเล่นดีตลอด
แต่ทำงาน ไม่ได้เยอะแต่ทำงานไม่ต้องให้
อืมจริง
airtime เขาเยอะ แต่ว่าออกมาแล้วคนดูสามารถผูกเรื่องเขาติดได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเขาสมควรได้รับความรักที่ดี
จริง
เพราะเราเห็น เห็นเขาว่าอดีตเขาผิดพลาดยังไง เขา โดนกระทำอะไรมาบ้าง
จริงและเป็นกำลังใจให้มากทั้งสองตัวละครเลย
แล้ววันนี้เขาแบบ เออ จริง เราก็เลยรู้สึกว่าเราเอาใจช่วยมากๆ เป็ด เอาจริงๆ ความรักของคู่นะดีหมดเลย เป็นตัวแทนของความรักที่ดี
มาก
ในหลากหลายรูปแบบมาก ฝั่งพ่อฝั่งแม่อาจจะล้มเหลวไป แต่ก็ยังมีความหวังดีต่อกัน ยังแบบติดต่อลูกอะไรอย่างนี้ ฝั่งไอ้เจ้าคู่รักพี่ปลา
อืม
กับเจ้ากันน่ะในเรื่องชื่ออะไรนะ พี่อ้น
อืม
น่ารักมาก เป็นเหมือนตัวแทนของคู่รักที่แบบ
ไม่เขา
เนาะ
ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่
เออ น่ารักอะ
เหมือนนั่นแหละทุกคน
น่ารักทุกคู่เลยแกเรื่องเนี้ย
เป็นตัวละครหลักทั้งหมดที่ดำเนินเรื่องให้ได้ไปข้างหน้าแบบ เก็ตทุกอย่าง
อืม
จริงไม่มีข้อีไม่มีข้อสงสัยอะทุกคนว่าเอ๊ะทำไมคู่นี้เขาถึงรักกันเอ๊ะทำไมเขาถึงชอบกันทั้งทั้งที่แบบเขาไม่สมบูรณ์อะไรสักอย่างมันเราเลยรู้สึกว่ามันไม่มีข้อเอ๊ะอ๋อ
บทด อืม
เราโอเคกับทุกความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้เรารู้สึกว่าดูไปแล้ว happy ไม่ได้ดูแล้วมีข้อสงสัยทุกคนจริง
อืม จริงชอบมาก ฝากด้วยนะคะ อีกสองตอนเดี๋ยวไว้เจอกัน
ใช
อี พี หน้าค่ะ
่
บ๊ายบาย